ไหนเฮ้ย
โอ้ นี่ บอกกี่ครั้งล่ะ
บอกกี่ครั้งล่ะ บ่ฮู้ น้องก็
บอกกี่ครั้งแล้ว
น้องบ่ฮู้ปี้ น้อง
กี่เตื้อแล้ว
กี่เตื้อน้องก็จ๋ำบ่ได้ บ่ได้จดไว้
มึงอะขี้ลืมเกิน กะเดียวก็โทรศัพท์วะ บ่าเดี่ยวนี้โทรศัพท์ตั๋วเก่ามีไหนหมู ถ้าอยู่ร้านตะกี้น่ะ บ่ขี้คร้านปิ๊กไปเอา บอกกี่หนแล้ว
บอก น้องก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าปี้บอกน้องเต้าใดแล้วอะ
บอกกี่เตื้อละ รำคาญ
แล้วปี้เหรอ จ๋ำได้ก่อ ว่าดอกบอกน้องกี่เตื้อละ
ไปจ๋ำ กูจะไปจ๋ำ มึงมันหลายเตื้อเกิน ใผจะมานั่งจ๋ำ
ก็ยังบ่จ๋ำแล้วบอกเปิ้นจ๋ำ
แล้วมันกี่หนแล้วนะ กี่เตื้อละ เตื้อตี้เต้าใดละอ๋อ
จ๋ำบ่ได้
ก็เดี๋ยวก็ลืมครัว เดี๋ยวลืมโทรศัพท์ เดี๋ยวลืมเกิบ เดี๋ยวลืมกระเป๋า เดี๋ยวลืมเอกสาร ลืมสะปะสะปันน่ะ
แล้วบ่าเดี่ยว
กี่ครั้งละอ๋อ มันกี่ครั้งละ
น้องก็จ๋ำบ่ได้ ปี้สาวน้องบ่ได้จดไว้ปี้สาว
อุ้ย
รำคาญ กี่ครั้งละ ปี้บอกน้อง
ก็ใผจะไปจ๋ำว่าไปเลย
ฮะ
จะไปจ๋ำได้อย่างใด
แล้วทีปี้ ปี้ยังบ่จ๋ำ แล้วเดี๋ยวมึงน้องจ๋ำ
เป๋นขี้ลืม ขี้หลับ
อันปี้สาว ปี้สาวบอกว่าปี้สาวเป๋นขี้ลืมอะ ปี้สาวบอกน้องมาแล้ว ปี้สาวบอกน้องกี่ครั้งละ
ถ้ากูจะไปฮู้ กูจะไปจ๋ำได้
ความจ๋ำดี
ใผไปจ๋ำว่ามันหลายเตื้อเกินอะมึงอะ เดี๋ยวก็ลืมครัว เดี๋ยวก็ลืมครัว ลืมครัว
กี่เตื้อปี้
ก็ใผจะไปนั่งนับ แล้วมึงลองยังมาจ๋ำ มึงกี่เตื้อละ
บอกหื้อเปิ้น ว่าหื้อเปิ้น แล้วตั๋วเก่า
แล้วมึงอะกี่ครั้งละอ๋อ
ก็จ๋ำบ่ได้
ก็นะ ก็เพราะมึงจ๋ำบ่ได้เนี่ย กี่ครั้งกี่หนแล้ว ปี้ก็ย้ำว่าอีเดน
แล้วปี้สาว
มึงอะขี้ลืม จ๋ำบ่ได้
บอกน้องกี่รอบ
จ๋ำบ่ได้
ฮะ
ใผจะมานั่งจ๋ำ มึงมันหลายเตื้อเกิน บ่าเดี่ยวนี้เตื้อตี้เต้าใดละอ๋อ ตี้ลืมโทรศัพท์เนี่ย
จะเตื้อตี้ 899 999 น้องบ่ฮู้ละ
อุ้ย
แล้วปี้รำคาญ ฮู้ก่อ
ก็ใผจะไปฮู้กับมึง มึงอะขี้ลืมเกินอะ หลายเตื้อ เปิ้นก็บอกสอนบ้อมบ้อม ห้ามนะอีเดน
แล้ว
ลืมโทรศัพท์เนอะ
ตึงวัน ตึงวัน ตึงวันน่ะ
ก็แนะบอกตึงวันน่ะ
ก็น้องบ่ได้จดไว้
รำคาญ <coughs> เปิ้นบอกว่าไปลืมเนอะ โทรศัพท์ของสำคัญติดมือ จะได้ปิ๊กไปเอารถไปเอามาละ บอกกี่ครั้งกี่หน เตื้อนี้เตื้อตี้เต้าใดแล้วมึงยังบ่กึ๊ดผ่อ
เฮ้อ น้องๆ ก็อย่าไปฮู้ได้ น้องบ่ได้จด บ่ได้มานั่งเรียงว่าปี้สาวบอกวันนี้เด้อ วันนี้ วันนี้กี่รอบ กี่รอบ กี่รอบ
น่ะ ก็หื้อมึงจ๋ำใส่สมองมึงหั้น จะไปลืมของสำคัญ
แล้วปี้สาวจ๋ำได้ก่อ
จ๋ำบ่ได้ว่ากี่เตื้อ แล้วใผไปนั่งจ๋ำ อีนี่ก็ว่าไปเลย มึงยังบ่จ๋ำ ขี้ลืม น้องขี้ลืม น้องบ่จ๋ำ น้องขี้ลืม อุ้ย ขัวสะปะไป ปิ๊กไปเอา ลืมขัวอยู่หั้นนะ ก้าย วนรถวันก่อนก็ปอดึกปอดื่น ลืมโทรศัพท์
แล้วก็เป๋นคนบอก มึงเปิดแต่แต่ยังบ่จ๋ำ
เนี่ยหยัง